ยนถามว่าหลักของท่านอาจารย์ที่ยึดถือว่าพระพุทธวจนะเนี่ยใช้จากฉบับไหนแล้วก็
อ่าฮะ
เอ่อมันจะตรงกันกับประเทศอื่นหรือไม่นะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็คือ เอ่อและและและเท่าที่ผมจำได้เนี่ยก็คือว่า ถ้ามีคำว่า ตถาคตกล่าวไว้ท่านอาจารย์ก็จะถือว่าสิ่งนั้นเป็นพระพุทธวจนะ
อือฮึ
อันนั้นมันอยู่ในพระไตรปิฎกไทย ใช่หรือไม่นะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เรียนถามกว้างๆแค่นี้ครับ
อ่าฮะ <coughs> เป็นอย่างนี้ เราไล่หลักฐานเลยนะเอามาไล่หลักฐานกันใหม่ สมมติว่า <coughs> เอาแค่ประเทศไทยก่อนนะยังยังไม่ต้องไปต่างประเทศนะเดี๋ยวจะขยับไปต่างประเทศต่อให้ดู เอาแค่ประเทศไทยก่อนตอนเนี้ยสองสำนักใหญ่ในประเทศไทยคือมหามงกุฎมหาจุฬาคือสองสำนักนี้ นี่คือของมหามงกุฎเก้าสิบเอ็ดเล่มโยมไปดูวัดธรรมยุทธ์ทั่วประเทศจะเจอพระไตรปิฎกตัวนี้ วัดมหานิกายทั่วประเทศจะเจอพระไตรปิฎกชุดนี้สี่สิบห้าเล่มชุดนี้ เก้าสิบเอ็ดเล่ม สองตัวเนี้ยเขาบอกเขาเอามาจากบาลีสยามรัฐตัวนี้ นะบาลีสยามรัฐตัวนี้ <coughs> ปีสองห้าสามแปดยังไม่ใหม่พอนะอ่ายังไม่เก่าพอมีเก่ากว่านี้อีก ตอนนี้เราได้ไม่ได้ติดมานะอ่าเดี๋ยวเอาให้ดูในจอเอา <coughs> ตอนนี้เราได้อ่า บาลีสยามรัฐรุ่นปีสองสี่หกแปด นะเพราะเราไปซ่อมให้ของมหาจุฬานี่คือรุ่นปีสองสี่หกแปดเลยถ่ายรูปเก็บไว้ที่วัด นะ อ่า จากนั้นเนี่ยเรามีเวอร์ชั่นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า นะรัชกาลที่ห้าก็คือตัวสองสี่สามหกอ่าลองให้ดูสองสี่สามหก ตอนนี้เขาถ่ายเป็นไมโครฟิล์มเก็บไว้หมดนะ <coughs> เพราะนั้นไล่เลียงไปไล่เลียงทุกๆสำนัก นะ อ่าอันนี้สองสี่สามหก นะ อักขระเปลี่ยนยังไงอาตมาเอามาเปรียบเทียบให้หมดเวลาโยมโค้ดเข้าไป ถ้าโยมอพอจำบาลีได้โยมลองดูคำว่าพันเต คำว่าพันเตดูสิสมัยรัชกาลที่ห้าใช้วรรณยุกต์เนี่ยสองตัวไม่เหมือนกับในปัจจุบันที่บาลีใช้พอนอและจุดข้างล่างแล้วก็สระเอต่อเต่าเห็นนะ แต่สมัยรัชกาลที่ห้าจะใช้ไม้หันอากาศแล้วก็ตัวหยักๆคล้ายๆเลขเก้าตัวนี้ นะ เราต้องการหลักฐานเก่าเพื่อมาเปรียบเทียบวิเคราะห์ว่ามันถูกเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะอะไรเปลี่ยนแปลงแต่อักขระเนี่ยไม่เปลี่ยนแต่พวกวรรณยุกต์เนี่ยเปลี่ยนแต่เปลี่ยนไม่เยอะ นะ นั้นตรงนี้โรงเรียนในร้อยเนี่ยได้ถ่ายเป็นไมโครฟิล์มไว้หมดนะเก็บข้อมูลเอาไว้และตัวนี้เราก็จะเอามาซ่อมให้เขาด้วยนะแล้วเราก็จะถ่ายนะสแกนไว้ทั้งหมดนะ <coughs> อันนี้ท่านผู้ท่าธรรม นะ อันนี้ท่านผู้ทาสทำ อ่า ท่านผู้ทาสเนี่ย ใช้จากไหนท่านผู้ทาสมหาจุฬามหามงกุฎนะ ใช้จากตัวนี้ตัวเดียวใช้จากที่รอห้าทำ ไล่หลักฐานก่อนนะเพราะนั้นเอาแค่ในประเทศไทยนะหลักฐานที่เก่าที่สุดคือตัวของรัชกาลที่ห้า นะ <coughs> มาอย่างนี้นะ รอห้าเนี่ยเอามาจากไหน รอห้าเอามาจากรัชกาลที่หนึ่ง นี่คือข้อมูลที่อธิบดีกรมอัยการสมัยรัชกาลที่ห้าเก็บข้อมูลเอาไว้ ว่าใครทำอะไรบ้างในรัชกาลที่หนึ่งนะ รอห้าใช้ห้าปี ในการที่ประชุมพระร้อยกว่ารูปที่วัดพระแก้ว นะ แปลจาก พระไตรปิฎกที่รัชกาลที่หนึ่งทำเอาไว้ด้วยอักษรขอมที่เก็บไว้ที่หอมณฑลธรรมวัดพระแก้ว เอามาแปลเป็นอักษรสยาม และลงมาจนไล่เรียงเป็นปัจจุบันนี้ นะเพราะนั้นแต่ละคนไม่ได้ใช้ข้อมูลอื่นเลยนะทุกคนยิงไปที่บาลีสยามรัฐตัวเดียวนะ ทีนี้รอห้าใช้ข้อมูลจากไหนโยม รอห้าใช้ข้อมูลจากรอหนึ่งปีสองสามสามหนึ่งรัชกาลที่หนึ่งขอประชุมพระทั่วประเทศสองร้อยกว่ารูปประชุมกันที่วัดพระศรีสรรเพชญคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ปัจจุบัน นะ ใช้เวลาห้าเดือนในการคัดลอกพระไตรปิฎกใหม่ทั้งหมดโดยยืมมาจากลาวและลามันสองประเทศเพราะตอนนั้นหลักฐานของไทยกรุงศรีถูกเผาเกลี้ยงหมดพระไตรปิฎกไม่มีในประเทศไทยรัชกาลที่หนึ่งเห็นประโยชน์ตรงนี้ขอประชุมพระช่วยกันลอกจึงลอกใหม่หมดเลย นะ ใช้เวลาอยู่ห้าเดือนรอหนึ่งเนี่ยไป บัญชาการเองเลยถวายอาหารเช้าถวายน้ำปานะตอนเย็นทุกวันตลอดเวลาห้าเดือน และสังเกตว่าไม่มีถวายอาหารเพล เห็นนะแสดงว่าอาหารเพลเนี่ยเพิ่งมายุคใกล้ๆนี้เองและเช็คในพระสูตรในครั้งพุทธกาลพระฉันมื้อเดียวไม่มีมื้อเพล โยมไม่สามารถสแกนหาคำว่ามื้อเพลเจอเห็นนะเราดูความผิดเพี้ยนมาเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆนี้เองโยมไม่ได้ไกลเลยรอหนึ่งไม่มีถวายอาหารเพลห้าเดือนเนี่ยไม่หลุดไปถวายอาหารเพลสักวันเลยเหรอไม่มีโยมมีแต่เช้ากับเย็นเย็นเนี่ยคือถวายน้ำปานะเช้าคือถวายอาหารเช้าแค่นั้นเองในประวัติศาสตร์จารึกเอาไว้นะ จากนั้นเนี่ยรอหนึ่งเอามาจากไหนถ้าโยมไปที่หอพระไตรปิฎกนานาชาติอักษรศาสตร์จุฬา เขาจะมีบันทึกตั้งแต่ว่ารอหนึ่งเนี่ยไปเอามาจากยุค <coughs> ล้านนาและทวารวดี ซึ่งทวารวดีในยุคนั้นเนี่ยเราเจอ หลักฐาน ที่ลพบุรีและที่เพชรบูรณ์ นะเป็นก้อนศิลาตัวนี้ นะ สลักอะไรอักษรปัลลวะภาษาบาลี อักษรปัลลวะภาษาบาลีที่ลพบุรีสลักอะไรสลายตนะปัจจยาผัสโสเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีภาษาตรงไหมตรงกับบาลีสามรัฐเดี๋ยวจะโยงไปให้ดูประเทศอื่นทั่วโลกนะ ที่เพชรบูรณ์ตัวนี้สลักเหมือนกัน ปฏิจจสุบาทเหมือนกันอักษรปาลวะภาษาบาลีเหมือนกัน นี่ เพราะดับเวทนาตัณหาก็ดับเวทนานิโรโทเวทนานิโรธาตัณหานิโรโทตรงกันเป๊ะ นะนักภาษาศาสตร์แปลออกมาได้อย่างนี้ นะ โยมลองไปดูว่าทวาราวดีเอามาจากไหนทวาราวดีเอามาจากพระเจ้าโศกมหาราช พระเจ้าโศกมหาราชอยู่ประมาณสองร้อยปีหลังพระเจ้าปรินิพพาน เกิดศรัทธาในพระศาสนาทรงสมณทูตไปเก้าสายกระจายคำศาสดาไปทั่วโลก นะ พระเจ้าโศกมหาราชเนี่ยสลักข้อมูลลงในเสาหินโศกนี่คือเสาหินโศก ถ้าโยมไปที่อินเดียโยมจะเห็นอักษรพราหมีภาษาปรกิต นะ นี่เป็นต้นกำเนิดอักขระอินเดียของปัจจุบันเหมือนกับเรามีศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงนะเป็นต้นกำเนิดอักขระของเรา นี่คือที่พิพิธภัณฑ์ในอินเดีย นะเขาจะมีอักขระเลยเรียงตั้งแต่เสาหินโศกมาถึง ยุคปัจจุบันของเขาอักขระเขาเป็นยังไงมีพัฒนาการยังไงบ้างนะ เพราะนั้น <coughs> พระเจ้าโศกเอามาจากไหนเอามาจากการทรงจำของพระในครั้งพุทธกาลเพราะอยู่เฉียดเฉียดพระเจ้าประมาณสองร้อยปีแค่สองชั่วคนแค่นั้นเองยังมีพระที่หลงเหลืออยู่จากครั้งพุทธกาลนะ ได้จากการทรงจำที่ถ่ายทอดกันมามุขปาฐะถ่ายทอดทางปาก นะ เพราะนั้น ในช่วงที่มีการสังคายนาตั้งแต่พระอรหันต์ห้าร้อยรูปก็ถูกทรงจำมาและถ่ายทอดนี่คือลำดับนั้นหลักฐานเดียวกันหมด ทีนี้โยมไปดูว่าหลักฐานนี้กระจายไปทั่วโลกที่ไหนบ้างล่าสุดที่เราอัญเชิญมาจากนอร์เวย์ คือใบลานที่อัฟกานิสถาน นี่คือสถานที่ที่ไปเจออัฟกานิสถาน ถ้ำ นะถ้ำอันนี้นะ และนี่คือเศษซากที่เจอ ใบลานเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และเอามาต่อกัน นะนักโบราณคดีก็แยกแยกนี่เป็นนักโบราณคดีชาวญี่ปุ่นทำกันหลายคน เอามาต่อได้เป็นใบลานอย่างนี้เห็นไหมโยม อ่าเป็นตัวอักษรเลยไม่ใช่ง่ายนะเล่นกันหลายปีแปลเป็นโรมันกลับมาเป็นภาษาไทยเป็นยังไงเป็นเรื่องอบายมุขหก ถ้าแปลผิดต่อผิดมันจะแปลออกมาเปลียงร้อยอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้โยมนะ มันออกมาเป็นภาษาว่าอริยสาวกไม่เสพทางเสื่อมแห่งโภคะหกทางเป็นอย่างไรเล่าข้าบดีบุตรการตามประกอบในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเนื่องด้วยของเมาสุราและเมลัยเป็นทางเสื่อมแห่งโภคะเที่ยวตามตรอกซอกซอยเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมานะการพนันคบมิตรชั่วความเกียจคร้าน เหมือนกับที่เราเรียนสมัยเด็กๆนั้นข้อมูลที่เราเรียนเด็กๆเนี่ยมันไม่ใช่ข้อมูลมั่วนะเขาพูดกันมา สองพัน กว่าปีแล้วอย่างนี้ นั้นอาตมาจึงเช็คข้อมูลให้โยมเห็นว่า ข้อมูลพระเจ้าเนี่ยลิงก์กันทั่วโลกโยมจะไปเจอในถ้ำไหนก็ตามขุดมาพวกเฮ้ยตรงกันตรงบาลีสยามรัฐตรงหมดพระสูตรลิงก์กันปั๊บตรงกันหมดเลย